สบายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าเด้อจ้า มาเบิ่งผัวข่อยขัดหน้าบ้านพี่น้อง มันเปื้อน ขัดแล้วเพิ่นก็ถู เฮายังสิเทหน้าบ้านอยู่ แต่ว่าขัดพออันนี้ซื่อๆ ยังบ่ทันสะอาดคักดอกพี่น้อง ซ่อยกันขัดหั้นแหละ มื้อกี้นี่ก็เลยหากันมาจับกล้อง สิไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ถูแล้วมันบ่แห้ง
มันหักสิแห้งดอก บัดแดดออก มื้อนี้คือทรงสิบ่มีแดดแท้น่ะ
บ่แห้งแดดตัวนั้น
ฮะ
ลมเด้อ อากาศหนาวคือกัน
โอ้ นกมาแล้วได้ นกมาเฮือนเฮาแล้วได้นะ เสียงเต็มแต่เทิงหลังคา อันนี้ก็สิได้สั่งเตรียมแห่ทรายมาไว้กับปูน กองอยู่พุ้นละ เทกองอยู่นอกพุ้นละพี่น้อง ซ่อยกัน เอา จะเพิ่นถูแนวใดดอก พี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้อง
สิไปตลาด ฝากเงินก่อน เดี๋ยว ไปแล้วพี่น้อง บ่าวกุ้งไปตลาดแต่เช้า ฝากเงินเพิ่นซื้อกระดูกหมู สิสั่งให้มื้อนี้แหละ ปูนกับแห่กับทรายนะ อยากเฮ็ดแล้วบ่ สงสัยอยากเฮ็ดงานแล้ว
เพราะว่ามันยังบ่เห็นแห่หินก็มาส่งครับ
โอ้ย เขาขนมาคู่มื้อกะนะ
แม่นบ่ เขาก็บ่ขนมาบาดเดียวเลยเนาะ
ขนบ่ทันน่ะแหละ หมู่คนอื่นสั่งนี่ คนมาคนสั่งโลด คนมาคนสั่งโลดจังซี้ มื้อนี้ก็แดดบ่มีพี่น้อง บ่มีแดด ลมหนาว เพิ่นว่าก็เปลี่ยนกันได้ มื้อเช้านี่พากันเถียงกันเรื่องไปส่งลูกสาวว่ะ เอาว่ะ เจ้าเฮ็ดกับข้าวเด้อ ข้อยจะไปส่งแต่ละมื้อว่ะ บ่ ส่งลูกดีกว่าเพิ่นว่า เจ้าก็หัดเฮ็ดกับข้าวเป็นในโตเด้ซะ เอาบ่ ย่านเพียง
มันจะเฮ็ดเรื่อง
เออ คือแต่ดอก โตบัวว่าแต่จั่งลากท้ายหมู่ดอกพี่น้อง มันบ่ได้สำคัญเท่าทางพื้น เอาพื้นก่อน แนวคนย่างไปย่างมามันเปื้อนแข้งขานี่ เปื้อนเกิบเปื้อนหยัง อันนั้นก็เอาบล็อกอ่อนอ้อมบ่เฮ้ย ข้างนะ
เออ บล็อกอ้อมซุมอยู่นี่เลย ตัดนี่ใส่
เอาแดดมาแล้วบัดนี้ หักลมๆ นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
แดดบ่ได้แห้ง แดด
โอ้ย เขาไปถูเฮือนหน่อยเด้อ
โอ้ย เฮือนยังบ่เปื้อน มันเปื้อนบ่
เอ้า เจ้าก็ไปกวาดแล้วก็ถูน้ำยาได้อยู่เฮือนนะ ซักซะก่อนได้ผ้าตัวนี้นะ เอากะเอานอนเกียกกึ่งได้ฮะ จะหน่อยอัน ให้อานนท์มาคานหลิ้นเนี่ยเนาะพี่น้อง เด็กน้อยเข้ามาสถานที่กว้างๆ ให้ได้คานหลิ้น เจ้าสิกินอยู่บ่หนูนำข่อยนะ เออ
กิน กิน
ข่อยสิอ่อมหนูได้ กินหรือบ่กิน
กินจ้า
เออ ดี อยู่นำกันเลือกแนวกินแหละ อยู่นำกันยาก
เจ้าเมียพาเฮ็ดหยังก็น่ากินเนาะ
เออ ดีดีดี มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ เพิ่นถูแล้วแหละหน้าเฮือน ถูแห้งละ เออ อานนท์มาคานเล่นบัดนี้ เขตเสานั่นเฮ้ย
จ๊ะเอ๋ สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังกันน่ะ สิเทพื้น
สิเทพื้นและสิสั่งแห่สั่งทรายสั่งหินมาแล้วบัดนี้
อาบน้ำเทเอาเทื่อละขั้น เทื่อละขั้นเอาเลย เทเอาเทื่อละน้อยเอา เพราะว่าตัวภาพบ่ได้มาบ่จ้ะ
จักเด้ แล้วแต่เขา คอยเฮ็ดไปนี่แหละ เฮ็ดอันเทื่อละห้อง ห้องนั่นเอา
เออ ล้างแล้วสะอาดอีหลีเนาะ เป็นตานั่งบัดนี้
ฮะ ตอนนั้นแหละ
เออ
ตอนนั้นแหละเขาจังว่าล้างนะ
คราบยังมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
เออ ขี้เดียด
นั่งเลย เออ สะอาดอีหลีโอดเลยบัดนี้ฮะ เลย
ยังบ่สะอาดคักเทบัดอัน
ยังแลบัดเทพื้นแล้ว
เทนี่แหละจังสิเอาอันซื้อ
ยังมีขี้ดินเด้
ฮะ บ่ ยับเข้ามาสิเพียงเสาพี้
สิกินข้าวอยู่นำข่อยบ่ได้ ข่อยสิเฮ็ดเผื่อนี่
อิ่มแล้วได้
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว กินแต่เช้าเนาะพวกเจ้าเนาะ
เอากินลาบปลาเหลือเมื่อวานเนี่ยว่าสิเฮ็ดอันอ่อมหนูก็เลยอย่าแหละ กินอิ่มแหละ เลยบ่เฮ็ดตอนเช้านี่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้องตอนเช้านี่ เอ้า เจ้าว่าส่ำหั่นดีกะส่ำ
เอาฟังกบสร้างได้โอ้เอ้ยฟังกบสร้างได้
ข้อยบอกว่า3 เมตรแต่มันพอดีงาม
ได้น้องได้
เอามาจับเม็ดเลย
ก็ได้แห่ทรายนะอ้น
ยังบ่ทันเราไปสั่งให้เพิ่นแทกอันนี้แล้วก่อนจะสิไปสั่งน้ำกันนี่ล่ะ
นี่สั่งอยู่ในนี่ละวะ ใกล้ๆนี่
สั่งใกล้ๆนี่แล้วมันบ่ได้ไกล
นี่เราเฮ้ยเนาะ
ปูนกะซาวสอบ
ข้าวกูว่านี่อันนี้ฮะ
เออ
ปลาตัวเปลืองอะไรเนาะ
ขอโทษเจ้าว่ายัง
กูที่เป็นต้นได้เนาะอ้นเนาะครับ
สองโตน
หน้าบ้าน
เกือบ2 โตนพุ่นเลยทางนี้
ไม่ง่ายเลยหน่อย
บ่ได้เบิดน้อยๆแต่มัน
เออแน่มาแหละ
3เมตรผู้ ทางหลังผู้ยังเบิดอัน
มันก็หลายสอบแมันบอก
12 สอบ4 เมตรทางนั้นก็ได้ อันนี้3 เมตรเอาขอว่า10 สอบนี่
ยิบสอบเนาะ
10 สอบพันนี้ได้ยังออกข้างหน้าข้าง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 หันอีกบัดนี้ จังว่า12 สอบนี่ นี่ 3 เมตรนี่
อีแก้วคนเห็นอยู่บ่เกิบเหลืองที่แก้วที่น้องนัดใส่มานี่
12 กระสอบ เห็นพูนกองอยู่พูน
โอ้โหแกงมาให้เดี๋ยวแกงเกิบเหลืองให้
เออเดี๋ยว
หาอยากใส่ เก็บห้องลูก
ประมาณเบิดนี่ประมาณ25 สอบไป
ทอดใส่ทางเดินนี่วะ
ทั้งเลินนี่ล่ะ
เออ โอเคอยู่ ประมาณ
ประมาณ25 สอบ อันนี้ค่อยกะได้บัตรเทศโตจริงก็กลัวหันบ่จัก
เออ เบิ่งไปนะเนาะ จับ ระดับให้มันต่ำกว่าเฮือนได้ต่ำกว่าตัวนี้นะ
มาแล้ว
บอกกุ้งไปซื้อ
บอกกุ้ง
บอกกุ้งไปตลาดได้นะ
กุ้งน่ะเป็นคนจ่ายตลาดแทนเมียเนาะ
เออบอกกุ้งกับผู้หญิงไหน
ให้เฮาเฮาผัดวิทย์เออซัมผู้ยิ่งยังวะ
เฮานี่ครับบ่ได้แล้วผัวไปตลาดเนาะมีแต่เฮาไปเองเนาะ
มันบ่คักเลยคือว่ามันบ่คักบ่แน่
มันบ่ขาดคือใจเฮาเนาะคอยก็คือกันได้
แต่ ถ้ากุ้งไปแบบครบบ่ได้ละเรียบร้อยได้นะ
เรียบร้อยกว่าเมียไหนเอ้าเมียน่ะเด้อคันซื้อเลยอัน
ป้าไปสั่งปูนสั่งแห่ทรายปะ สิเทเต็มเบิดเลยก็ เอิ้นน้องมาแล้วบักหลายๆปานเนี่ย ผู้เดียวบ่ได้ดอก โอ้นะปะโทได้นี่เฮ้ยเอาดินมาใส่อีกไหมเปลืองปูนได้เป็นแนวนี้
พูดอดีตสดไป นะเลยพูดได้ระดับเปียกเลย
นั่นแหละมันหนาโพดแล้วเอาดินมาใส่อีก วางเพียกอัน เบาหน้าเห็ดไว้นี่แหละพี่น้องว่ามันหนาโพดจะมันเปลืองปูน เอาดินมาใส่อีก บ่มีผู้กวนปูนให้แล้วบ่าวแพนบ่อยู่
บ่ครับบ่ตรวจได้พี่น้อง
โทรนำมาแล้วสิเฮ็ดมื้อนี้เลยบ่เลย
ทำนี่เนาะโอ้เนาะ บ่ไม่น่า
เอ้า
อื่น
จะคือแอมซะ สิเที่ยวแนวใดซะ
บ่ รถกระจอดเข้ามาเนี่ย จงวางให้รถจอดกัน
เว้าไปแล้วบัดนี้
คลิปนี้ก็น่าจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกาน้าตาอ้น มีแต่เฮาสิมา ปรับพื้นมันได้คักๆตอนนี้น้องเอ้ยเทบาดเดียวเพราะว่าเฮาปุ๊บ ปรับบ่ได้ว่าเฮาเทหนาเทบางบ่มันสิสิ้นเปลืองปูนหลายพี่น้อง มีแต่เฮาสิมาปรับงามๆแล้วก็ มื้ออื่นพี่น้องเท ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย